ก็สวัสดีครับพบกับผม ที เค โก หนึ่งห้าเก้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันใน Mini World Block Art กันอีกแล้ว ก็ เราก็จะต้อง มาทำใน step เดิมเลยนะครับ โดยลำดับที่หนึ่งตัดไม้ การตัดไม้เนี่ย เราก็จะตัดไป ก็คือ สี่ชิ้นก่อนนะครับ จากนั้นแปลงให้เป็นไม้แพลงก์ แล้วก็โต๊ะครับ ติ๊ก แล้วก็กดอันนี้อันนึงเนาะ แค่นี้ครับ เรากดทำ add treatment แล้วก็ไม้สี่อันกับสติ๊กสามอัน ต่อไปก็ ขุดหินเลยครับ เราขุดหิน อู้ ลัคกี้ เราเจอถ่านด้วยครับ อ่า pickaxe นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดก็ได้นะคะ เพราะว่า เราสามารถเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้ ถ่านนี่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าสมมุติเห็นเนี่ย ก็ควรรีบขุดเพราะถ้าสมมุติเราลืมเนี่ย จะหายากมากเพราะว่า แร่ต่างๆใน Mini World หายากกว่าใน Minecraft หลายเท่าเลย เดี๋ยวเรามาเลือกพื้นที่ นิดนึง อือหือ โอ้ อันนั้นเราไม่เอานะคะ เพราะมัน อุ้ย เอ่อ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ถ่านเยอะแฮะ เป็นอันตราย เอาอันใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้สองแล้วก็ เอ้ย ไอมนุษย์ป่าหิมาลัย อุ้ย ไอยูมาอีกแล้ว อุ้ย ทุกคนมันมาแล้ว นี่ไงนี่ไง อุ้ย อีนี่นี่ อือหือ ตกใจมากเลยอะ โอ้ย อันนี้เราก็เหลือไว้สักติ่งหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราก็ใช้คุ้มแล้วแหละ อุ้ยไม่คิดว่าเราจะมาลงเหมือง น่านไง โอ้ยตกลงไปอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขุดตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เห็นเหล็กแวบๆเนาะ นี่เราก็ยืนตรงนี้ โอ้ยเลเวล ช่างมัน อย่ามอง เขาอายนะ ป่าไม่ใช่อะไรหรอกครับทุกคน โอ้โห มันจะฆ่าเรา อุ้ยไม่ไม่ อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ฮีโร่โซโย เฮ้ย เหล็ก อือหือเหล็กน่าจะไม่พอนะครับทุกคน อืมสี่ อย่างน้อยก็ดี แล้วก็ทุบตัวครับ ขณะนี้เราก็บอกได้แค่คำเดียวก็คือ เพ่นละจ้า พูดไปแล้ว อือ เก็บไปนิดนึงแล้วกันเนาะ เออแล้วก็ อืม มีโซนอื่นอีกไหมเนี่ย ผมอยากได้เป็นดิน ที่มันเป็นหญ้าสี แบบ หญ้าเขียวๆ ไม่ค่อยชอบหญ้าแดงนะ เอ๊ะ โอ้ภูเขาใหญ่ มันไม่ generate อ่ะ ใครเอาไหมาวางไว้เนี่ย อู้ เอ๊ะ โอ้ยเจอแล้ว ทุกคน นั่นไงพื้นที่สีเขียว อู้ พื้นที่สีเขียว yes ก็เราก็จะไม่สร้างในพื้นที่สีแดงตรงนั้นเนาะ มันไม่สวย ผมไม่ค่อยชอบ เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในเวิลด์นี้ อืม อันนี้น่าจะเหมาะนะคะทุกคน เหมาะสำหรับการเป็น บ้านชั่วคราววงเล็บเหมืองปัจจุบัน เอ้ย เหมืองถาวรนะครับทุกคน ตรงนี้เลย ก็เราก็จะ อืม ตึ้ง นี้ แล้วก็ ครับอันนี้เป็น อู้ ขอโทษนะครับทุกคน ที่กดผิด โอเค อุ๊ย ขอโทษครับ แหม ก็จะถามว่าผมเล่นในไหนนะครับ ผมก็เล่นใน เอ่อ แท็บ แท็บเล็ตนะครับ ผมไม่ได้เล่นในคอมก็ อาจจะมีพลาดไปโดนบ้างก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ๊ะ โอ้ย หินไม่พอทุกคน กับ ว่าจะทำ ชาเวลหิน นี่มันเห็นหินอยู่แบบๆนั่นไงนั่นไง เออ ขุดไปเลย อุ้ยใช่ทุกคนลืมล่าแกะ อุ้ยสวยแล้ว อุ้ยเราไม่ได้ล่าแกะด้วยอะ เราก็น่าจะไม่ได้นอน โอ้แย่แล้ว เออ อุ้ย อุ้ย ขายบัตรจ่าง ทุกคนตัดไม้ทำประตูก่อน เร็วเข้า อุ้ย ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ยมันมืดแล้วนะ เร็วเข้า เอ้า โอ้ รอดแล้ว ก็จากทางเข้าแบบนี้นะครับ ผมก็จะเว้นไว้หนึ่งช่องแบบนี้ อืม ที่ขุด ของ จะเว้นไว้หนึ่งช่องแบบนี้ตรงนี้เนาะ อันนี้วาง texture plate อันนี้ก็ดิ่งเลย อืม ถ้าสมมติไม่ดิ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ทะลุเนาะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้สูงอะไรมาก เราก็จำเป็นที่จะต้องทำให้มันต่ำๆนิดนึง แล้วเราค่อยเริ่มสร้าง หรือบางทีเราก็อาจจะสร้างเป็น บ้านในนี้ไปเลยก็ได้เนาะ โอ้ย โอเค เราก็จะเอาเป็นระดับนี้เลยเนาะ อุ๊ย นี่ไงเราก็จะเอาเป็นระดับนี้นะคะทุกคน อุ้ย โอ้ย โอเค หนึ่ง สอง ขอบคุณสำหรับไฟ ขอบคุณนะครับสำหรับไฟ อ้าว อันนี้จะเจ๊งแล้ว ตึ๊ดอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง อุ๊ย เดี๋ยว ตาไฟแล้ววะ เออ อุ๊ย สไปเดอร์ ทุกคนเดี๋ยวค่อยไปล่าแกะเนาะ เราก็จะมาขยายตรงนี้ก่อนนิดนึง อันนี้ลงมาก็เป็นบันไดแล้วก็ อุ้ย โอ้ยทุกคน โอเค ได้ มา เอา ไงเสียงแกะ มา อุ้ย เอ้า ทำไมมันยิงโดนอ่ะ นี่ นี่มองเท่งแล้ว อุ้ยเสียงเหมือนไข่ระเบิดอะ โอ้ย ออกไปจะมองเท่งไหมเนี่ย